พระประสงค์ของพระเจ้าเป็นอย่างนี้คือ ให้พวกท่านเป็นคนบริสุทธิ์ คือให้เว้นจากการล่วงประเวณี สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ เขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะแบ่งปันในวันนี้ คือ พระเจ้าทรงยิ้มเมื่อเราเชื่อฟังพระองค์อย่างสิ้นสุดใจ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ การช่วยกู้ประชากรสัตว์จากน้ำท่วมโลก จะต้องใช้การดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของการขนย้ายและรายละเอียดอื่นๆ อีกมาก ทุกสิ่งจำเป็นจะต้องถูกทำอย่างที่พระเจ้าสั่งให้ทำ พระเจ้าไม่ได้ตรัสว่าให้เจ้าสร้างเรือเก่าๆ อะไรก็ได้อย่างที่เจ้าชอบ แต่พระองค์ได้ให้รายละเอียด คำแนะนำละเอียดเกี่ยวกับขนาดรูปร่าง วัสดุของเรือ เช่นเดียวกับจำนวนที่แตกต่างกันของสัตว์ทั้งหลายที่จะนำเข้าสู่เรือ พระคัมภีร์ได้บอกว่า โนอาห์ได้ตอบว่าโนอาห์ก็ทำทุกสิ่งตามที่พระเจ้าทรงบัญชา อยู่ในปฐมกาลบทที่หกข้อที่ยี่สิบสอง และฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่เจ็ดค่ะ ในปฐมกาลนะคะ บทที่หกข้อที่ยี่สิบสอง กล่าวไว้ว่า พระเจ้าทรงบัญชาให้โนอาห์ทำอย่างไร โนอาห์ก็ทำอย่างนั้นทุกประการ และในฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่เจ็ด กล่าวไว้ว่า เพราะโนอาห์มีความเชื่อ ฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงเตือนให้รู้ ถึงเหตุการณ์ที่ยังไม่ปรากฏ ท่านจึงยำเกรงและต่อเรือใหญ่ เพื่อช่วยครอบครัวของตนให้รอดพ้นจากความตาย และด้วยเหตุนี้เอง ท่านจึงได้ติเตียนชาวโลก และได้เป็นทายาทแห่งความชอบธรรม ซึ่งบังเกิดมาจากความเชื่อ สังเกตได้ว่าโนอาห์นะคะ เชื่อฟังพระเจ้าอย่างครบถ้วน ไม่มีคำแนะนำที่ถูกละเลย และเขาเชื่อฟังตรงตามนั้นทุกอย่าง ในวิธีการและเวลาที่พระเจ้าต้องการให้สร้าง นั่นคือการเชื่อฟังทั้งหมดหัวใจ จึงไม่แปลกเลยที่พระเจ้าทรงยิ้มให้กับโนอาห์ ถ้าพระเจ้าเรียกท่านนะคะ ให้สร้างเรือลำใหญ่ ท่านคิดไหมว่าท่านคงมีคำถามบางคำถาม การปฏิเสธบางอย่างหรือ มีข้อจำกัดบางอย่างใช่ไหมคะ แต่โนอาห์นะคะ ไม่ทำเช่นนั้น เขาเชื่อฟังพระเจ้าอย่างสุดใจค่ะ นั่นหมายถึงการทำสิ่งใดก็ตามที่พระเจ้าบอกให้ทำโดยไม่มีข้อจำกัดและไม่ลังเลใจ เราจะไม่ผลัดวันประกันพรุ่งและกล่าวว่าฉันขออธิษฐานก่อน ท่านจะทำสิ่งนั้นโดยไม่ล่าช้า พ่อแม่ทุกคนเข้าใจนะคะ ว่าการเชื่อฟังที่ล่าช้าก็เท่ากับการเป็นการไม่เชื่อฟัง คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ เราก็ดำเนินรายการมาถึงช่วงที่เราจะอธิษฐานร่วมกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอเป็นคนหนึ่งที่จะเชื่อฟังพระองค์ ยังไม่มีข้อสงสัย เชื่อฟังพระองค์ในทุกรายละเอียด โปรดช่วยให้ลูกได้เป็นอย่างโนอาห์ที่เชื่อและวางใจในพระองค์ ในทุกอย่าง และไม่ลังเล และไม่รอช้าที่จะทำ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังรายการในวันนี้ สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่าน สวัสดีค่ะ